โรงเรียนบ้านหนองกาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การนำเสนอ รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยกระบวนการสอนภาษาไทย สาม ช โมเดล โรงเรียนบ้านหนองกาด ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลลมสัก อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน โดยมีนางสุภวรรณ จิตภักดี เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน สิบเอ็ด คน ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพการอ่านออกเขียนได้ของเด็กไทย เยาวชนไทยในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สอง สู่คุณภาพชีวิตที่ดี ที่ผ่านมาพบว่ามีนักเรียนที่ต้องได้รับการพัฒนาในด้านการอ่านการเขียนจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน เพื่อพัฒนาให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าวมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ จึงได้คิดค้นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย ด้วยกระบวนการสอนภาษาไทยอ่านออกเขียนได้ โดยการใช้รูปแบบ สาม ช โมเดล วัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาความสามารถการอ่านการเขียนภาษาไทยของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนให้สูงขึ้น สอง เพื่อสร้างเจตคติที่ดีในการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย และส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รักการเขียน สาม เพื่อพัฒนานักเรียนกลุ่มเป้าหมายให้มีความสามารถในการอ่านและการเขียนและมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้น กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนบ้านหนองกาด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ที่มีผลการคัดกรองการอ่านและการเขียนไม่ผ่านเกณฑ์ สถานศึกษาที่พัฒนาคู่ขนาน เครือข่ายร่วมพัฒนา การพัฒนาในรูปแบบค่ายวิชาการสอนเสริมเติมเต็ม โดยนำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ไปเข้าค่ายวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ร่วมกับโรงเรียนนิคม สี่ กรมประชาสงเคราะห์ โดยมีท่านศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม มาเป็นวิทยากรและร่วมพัฒนาความเข้มแข็งทางวิชาการ กระบวนการที่ใช้ในการพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองกาด มีกระบวนการพัฒนาและการบริหารจัดการภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ โดยรูปแบบการบริหารงานภักดี โมเดล สู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านหนองกาดมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็น คนดี มีคุณภาพ และมีความสุข โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สอ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุวิสัยทัศน์และเป้าหมายของสถานศึกษา มีกระบวนการส่งเสริมให้ครูเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และออกแบบวิธีการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน โดยใช้กระบวนการชี้แนะและเป็นพี่เลี้ยง การพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย โรงเรียนบ้านหนองกาด ครูร่วมกันออกแบบแนวทางในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยกระบวนการสอนภาษาไทย สาม ช โมเดล โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นชง นำเข้าสู่บทเรียนด้วยการเครื่องและนำเสนอความรู้ ขั้นเชื่อม เชื่อมโยงสิ่งที่ได้เรียนรู้ สนทนา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนรู้แบบลงลึกคิดตรึกตรอง ขั้นใช้ให้ทำกิจกรรมเพื่อแสดงผลการเรียนรู้จากข้างในสู่ข้างนอก สอนเสริมเติมเต็มที่เหมาะสมตามช่วงวัย ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม กิจกรรมเรื่องเล่าเร้าพลัง ครูอยากเล่า หนูอยากเล่า เล่านิทานประกอบท่าทาง ท่องคำคล้องจอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ครูประจำชั้นทุกคนสอนภาษาไทยด้วยรูปแบบ สาม ช โมเดล กิจกรรมสอนเสริมเติมเต็มวันละ หนึ่ง ชั่วโมง อ่านคล่องร้องเล่น คำคล้องจอง บทอาขยาน อ่านทุกที่อ่านทุกวัน อ่านให้รู้ดูให้เพลิน เขียนตามคำบอก เขียนซ้ำย้ำทวน กิจกรรมอ่านเขียนฝึกซ้ำย้ำทวนกับผู้ปกครองที่บ้าน ร่วมมือกับเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อฝึกซ้ำย้ำทวนที่บ้านอย่างสม่ำเสมอ ผลการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน จากกระบวนการสอนภาษาไทย โดยใช้รูปแบบการพัฒนาการอ่านการเขียน สาม ช โมเดล มีผลการดำเนินงานที่สะท้อนการบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายดังนี้ หนึ่ง นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการพัฒนาความสามารถการอ่านการเขียนภาษาไทย สอง นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยเกิดเจตคติที่ดีในการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย และมีนิสัยรักการอ่านและการเขียน สาม นักเรียนร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกหก ได้ได้รับการพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้น ผลการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน จากกระบวนการสอนภาษาไทย โดยใช้รูปแบบการพัฒนาการอ่านการเขียน สาม ช โมเดล นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกหก การบูรณาการใช้สื่อร่วมกับทรัพยากรอื่นๆ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ใช้แบบฝึกทักษะทั้ง ห้า เล่ม กำหนดปฏิทินการดำเนินงาน ห้าสิบ วัน หมั่นเรียนรู้ สู่การอ่านออกเขียนได้ ห้า เล่ม ดำเนินการสอนตามปฏิทินเลือกใช้แบบฝึกเล่มที่เหมาะสมกับผู้เรียนตามสภาพปัญหา ส่งเสริมให้ครูผู้สอนเข้ารับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยอ่านออกเขียนได้ ด้วยรูปแบบวิธีการที่หลากหลาย นำความรู้มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการออกแบบสื่อ ผลิตสื่อการสอนให้มีความน่าสนใจ และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม การเผยแพร่ผลงานในรูปแบบการประชุมออนไลน์ สถานีดิจิทัล เอส เอส เค สาม Channel โดยมีสถานศึกษา สังกัดสพปศรีสะเกษเขต สาม จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก โรงเรียน และทำหนังสือเผยแพร่วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จำนวน สอง รายการ โรงเรียนบ้านหนองกาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอค่ะ